เคสแก้ร้อยไหมเนี่ยไม่ง่ายเท่าแก้ซิลิโคนนะคะ ซิลิโคนเปิดเข้าไปเจอหนึ่งตัวจุ๊บออกมาได้เลยนะคะ แต่ร้อยไหมนี่คือต้องค่อยๆเอาออกมาให้หมด
และนี่เป็นเสียงจากคุณหมอตุ๊กนะคะ ที่ได้แก้จมูกกับเคสที่ร้อยไหมจมูกมาก่อนหน้า จากที่คุณหมอบอกนะคะว่าต้องทำการดึงออกมาทีละเส้นนั้น เป็นสิ่งยืนยันได้แล้วนะคะว่าไหมในจมูกนั้นไม่สามารถสลายได้ไปเองนะ แต่ถ้าหากมีความเข้าใจว่าไหมในจมูกจะสลายไปเองได้ตามระยะเวลาอันนี้อาจจะเป็นความเข้าใจที่ผิดค่ะ เราจะเห็นได้เลยนะคะว่าไหมที่นำออกมาจากจมูกนั้นเส้นใหญ่มาก ก่อนจะทำการแก้ด้วยการใส่ซิลิโคนเข้าไปก็ต้องผ่าตัดเพื่อเอาเส้นไหมออกมาทีละเส้นก่อนนะคะ แล้วผลจะเป็นยังไงถ้าหากแก้จมูกโดยไม่ดึงเส้นไหมออกมาก่อน ผ่าตัดดึงออกมาแต่ละครั้งมีจำนวนเยอะหรือเปล่าไปฟังเสียงคุณหมอกันค่ะ
เยอะค่ะเยอะเกือบสิบเส้นแล้วก็ต้องเคลียร์ให้หมด
เยอะมาก
ถ้าเคลียร์ไม่หมดใส่ยังไงไม่สวยนะ มันจะมีผังผืดแล้วมันทำให้เบี้ยวเอียงได้ง่ายด้วยนะคะ
อืม ฝากติดตามสาระศัลยกรรมของดีมอกับซินดี้ Dmor Clinic ด้วยนะคะ